อุ๊ย
แสนดีเหยียบหญ้าครั้งแรกเป็นไงบ้างเหรอ
มาเหยียบหญ้าครั้งแรกเหรอลูก อุ๊ย
ชิมชิมชิม
มันเป็นยังไงอะลูก
โอ้จับสองข้างเลยละอะ
เออ
หมูดูแม่หน่อยลูก
อ้ายสนุกอะลูก
ยิ้มไหม
แสนดียิ้ม เมื่อกี้นี้ยิ้มแสนดีมองกล้องแม่หน่อยค่ะ
ฮัลโหล จับไป
กลัวตกอะลูกอ๋อ โอ๊ย ตัวแค่นี้รู้จักกลัวตกด้วยเหรอ
ขามันพันเหนียวได้ป่ะนี่ขามันแบบเกาะดีนะ
<laughs> โอนพาแซนดี้มาเล่นของเล่น <laughs> แซนดี้ตื่นตาตื่นใจกับของเล่นไหมลูก <laughs> ยังงงๆยังบ่รู้จักอยู่มันคืออิหยัง เขาเป็นไอ้ตังไอ้ตังแล่นใส่อะไรได้เนี่ยฮะ แซนดี้ แซนดี้มาทำอะไรคะ ฮะ อุ๊ย อุ๊ย
แสนดีเหยียบหญ้าครั้งแรกเป็นไงบ้างเหรอ
มาเหยียบหญ้าครั้งแรกเหรอลูก อุ๊ย
ชิมชิมชิม
มันเป็นยังไงอะลูก
อืม
เอ้าเอ้า
อย่านั่งอย่านั่งเหยียบเหยียบลง
เอ้า
อ่าเป็นไง
ไม่กลัวเหรอลูก ฮะ
นี่
โอ้ยเด็กคน
ทำไมมันเป็นแบบนี้อะคะ
อ่ะ เช็ดน้ำลายให้หน่อย เด็กคนอื่นนี่เขาร้องไห้เลยนะแซนดี้เอ้ย
เหรอ
ร้องตัวหญ้ามันปักตีเนาะ
มันบปักได้หญ้านี่หญ้านี่มันบริปัก หญ้าอัน
บ่ปักอยู่แต่มันแปลกไง
อืม
ครั้งแรกนะแซนดี้ไม่เคยเหยียบ
หืม อะไรหมู
ระวังมดนะ
อืม ไหนเดินดิ ไหนเดินดิ
แซนดี้ แซนดี้น้อย
หนูน้อย
เฮ้ย อุ้ยมันเป็นยังไงอะลูก
เห็นไหมหรอก หืม
<laughs>
อะไร ดีใจไหมดีไหมดีไหมโอ้หญ้านุ่มมากเลยนะเนี่ย อึบจึม
อุ้ยสวยจังเลยอะ
โอ้โห นี่คือครั้งแรกของหนูนะทุกคน ครั้งแรกที่หนูได้เหยียบหญ้านะเนี่ยได้เหยียบดินนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย แซนดี้นั่งชิงช้าไหมแซนดี้ ฮะ
นั่งชิงช้าเหรอปะ
นั่งชิงช้าไหม
ไปดูชิงช้าที่ ไปดูชิงช้าที่หนู
อ๋อไหนแซนดี้ แซนดี้
น่ากลัวขึ้นมาเลี้ยง
เอ้ย
สีเหลืองนี่ก็อ่ะ ลองจับ
โอ้โหตะเอ
หนูจับข้างนี้ก็จับหนูหนูจับสองข้างหนู หนูมาจับอ่าจับสองข้างเลย
อุ้ย
จับสองข้างสิว่า เดี๋ยวดี
โชว์พุงและโชว์พุงและ
เดี๋ยวพุง อ่านี่หนึ่งสองสาม โอ้จับสองข้างเลยแหละอะ
เออ
หมูดูแม่หน่อยลูก
อ้ายสนุกอะลูก
ยิ้มไหม
แสนดียิ้ม เมื่อกี้นี้ยิ้มแสนดีมองกล้องแม่หน่อยค่ะ แสนดี แสนดีน้อย แสนดี
หมู
กำลังตื่นเต้นบ่เคยเห็น <laughs> เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย เอาไงแล้ว <laughs> เออพอแล้วป่ะ
พอแล้วเอ้ย พอแล้วอึ๊บ
พอแล้ว
ไหนดูสิ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอาไปเหยียบไว้เฉย อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เอ้ย
จึ๊บจุ่ม เอาลง
<laughs>
เอาลงเอาลง <laughs> จับไป
กลัวตกอ่ะลูกอ๋อ โอ้ย ตัวแค่นี้รู้จักกลัวตกด้วยเหรอ
ขาเพิ่นเหนียวได้ป่ะนี่ขาเพิ่นปักเกาะดีนะ
<laughs>
โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน
พอแล้ว ลมเย็นมากเลย
ลมหนาวมาก
ลมเย็นมากเล
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายค่ะ
วันนี้แสนดีมาเดินเหยียบหญ้าเหยียบดินครั้งแรก
<laughs>
สนุกมากเลย
ไป
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ